สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Comment สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมเรื่องราวและความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารอิตาเลียนนะครับ ผู้คนทั่วโลกต่างก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ชาวอิตาเลียนนั้นโกรธเคืองกับการที่ใส่สับปะรดลงในอาหารประจำชาติอย่างพิซซ่าเป็นอย่างมาก แต่แล้วสื่อชื่อดังของอังกฤษอย่าง BBC ก็ได้ทำการแจกสูตรสปาเกตตี้ที่เป็นอาหารประจำชาติของอิตาลีอีกเมนูหนึ่ง โดยได้มีการใส่สับปะรดลงในส่วนผสม โดยตั้งชื่อว่า hawaiian สปาเกตตี้ วันนี้ผมก็ได้นำความคิดเห็นของชาวต่างชาติเกี่ยวกับประเด็นนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ โดยจะเน้นไปที่ความคิดเห็นของชาวอิตาเลียนเป็นหลัก ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสปาเกตตี้ที่ใส่สับปะรด ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมความคิดเห็นกันได้เลยครับ สำหรับความคิดเห็นท่านแรกเป็นของสุภาพสตรีจากสหรัฐอเมริกานะครับ ฉันไม่เพียงแต่เป็นเชฟเท่านั้น แต่ฉันยังอาศัยอยู่ที่ฮาวายด้วย และฉันก็พบว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่บ้าบอมาก ความคิดเห็นท่านต่อมามาจากอิตาลีนะครับ ไม่มีใครที่ควรจะแตะต้องอาหารอิตาเลียน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวลิเบียที่มาอาศัยอยู่ในประเทศอิตาลี โอเค มันเป็นเพียงแค่สิ่งของ พวกเขาก็ยังไม่ได้เรียกมันว่าอิตาลี และพาสต้ามันก็เหมือนข้าว ข้าวสาลี เบอร์เกอร์ ก๋วยเตี๋ยว หรืออื่นๆ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการกับมัน หยุดความรู้สึกไร้สาระนี้เสียที แล้วก็ได้มีชาวอิตาเลียนได้มาตอบความคิดเห็นนี้ไว้ว่า เอาเลย กินขยะนั่น ไม่มีใครห้ามคุณอยู่แล้ว แล้วก็ได้มีชาวอิตาเลียนอีกท่านหนึ่งนะครับ ได้มาตอบกลับไว้ว่า คุณจะรู้สึกเช่นเดียวกันหรือไม่ ถ้าอาหารประจำชาติของคุณ หรือของบรรพบุรุษคุณ ถูกทำลายโดยการเพิ่มส่วนผสมที่ไม่มีในจิตสำนึกแห่งชาติ ฉันแค่สงสัย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอเมริกันที่อยู่อาศัยในอิตาลีนะครับ ฉันไม่ชอบพิซซ่า hawaiian และอย่าคิดว่าฉันจะชอบสปาเกตตี้ hawaiian ความคิดเห็นท่านต่อมาก็เป็นชาวอิตาเลียนอีกเช่นกันนะครับ อิตาลีมีสูตรพาสต้าที่สวยงามและอร่อยเพียงพอ โดยที่พวกเขาไม่ต้องนำเข้าแนวคิดใหม่ๆของอังกฤษที่ไม่เข้าใจรสชาติและวัฒนธรรมของอิตาลี ความคิดเห็นของชาวอิตาเลียนท่านต่อมา โปรดอย่าทำให้ส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมของเราเสียของสำหรับการทดลองของคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวตะวันตกนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจากประเทศไหน ฉันสามารถทำพิซซ่า hawaiian ได้ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยากจะทำสปาเกตตี้ hawaiian ความคิดเห็นท่านต่อมาจากอิตาลี BBC ควรจำกัดความคิดสร้างสรรค์ในการทำอาหารให้เหลือแค่สตูกับดอกกะหล่ำ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวสเปนนะครับ ด้วยความรักที่มีต่ออิตาลีและผู้คนชาวอิตาเลียนทั้งหมด นี่มันเป็นสิ่งที่ล้าสมัยและน่าเบื่อ พวกคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับอาหารฟิวชั่นบ้างไหม ความคิดเห็นชาวอิตาเลียนท่านต่อมานะครับ หลังจากโควิดและสงคราม การคิดค้นสปาเกตตี้ hawaiian ก่อนที่จะมีการลุกลานของมนุษย์ต่างดาว พวกเราควรจะต้องกังวลไหม ความคิดเห็นต่อมาจากชาวอิตาเลียน ไม่นะ พวกคุณเอาพิซซ่าของเราไปแล้ว ได้โปรดอย่ายุ่งกับสปาเกตตี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอาร์เจนตินานะครับ สูตรอาหารนี้มันเป็นการดูหมิ่น แต่ถ้าไม่มีสับปะรดฉันก็กินได้หมด ความคิดเห็นท่านต่อมามาจากออสเตรเลียนะครับ เยี่ยม สุนัขของฉันน่าจะชอบ แล้วก็ได้มีผู้ที่มาตอบกับความคิดเห็นนี้ไว้ว่า ถ้าเป็นฉัน ฉันจะให้สุนัขของฉันได้กินของอร่อย ความคิดเห็นชาวอิตาเลียนท่านต่อมา เมื่อฉันเห็นพิซซ่า hawaiian ครั้งแรก ฉันแทบจะอาเจียนออกมา แต่นี่มันอัปยศจริงๆ เฮ้อ ความคิดเห็นท่านต่อมามาจากเปอร์โตริโกนะครับ โดยประเทศเปอร์โตริโกก็จะเป็นหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน นี่คือตัวอย่างของความไม่รู้แจ้ง มันไม่มีอะไรที่เป็นฮาวายที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ สับปะรดก็ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในฮาวาย แต่มันมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้และแคริบเบียน ความคิดเห็นชาวอิตาเลียนท่านต่อมา ครอบครัวของฉันคงหัวใจวายแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันคิดว่าสหราชอาณาจักรเพิ่งจะประกาศสงครามกับอิตาลี ความคิดเห็นท่านต่อมาจากประเทศอังกฤษ ฉันสามารถทำได้แค่ขอโทษแทนคนทั้งประเทศของฉัน ความคิดเห็นท่านต่อมาก็เป็นชาวอิตาเลียนเช่นเคยนะครับ ฉันจะไม่เลี้ยงหมูด้วยเศษอาหารนี้ หมูของฉันจะต้องได้รับอาหารที่ดี ฉันชอบโพชิโต้ ซาลามี่ และมอตตาเดลล่าของฉันมากเกินกว่าที่จะทำลายด้วยขยะเหล่านี้ ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ทั้ง3อย่างนั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหมูนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อมา การระบาดใหญ่ของเชื้อโรค สงครามของปูติน การเพิ่มขึ้นของราคาพลังงานทั่วโลก แล้วก็เรื่องนี้ โอ้ เอาล่ะ มีอะไรอีกไหมจอร์จ ความคิดเห็นท่านต่อมาจากอิตาลี ชาวอังกฤษพร้อมสำหรับการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีหรือไม่ สูตรอาหารนี้คือคำตอบ ไม่ พวกเขาไม่พร้อม ความคิดเห็นท่านต่อมาจากอเมริกานะครับ ทำไมคนแค่ใส่สับปะรดลงไปแล้วเรียกว่า hawaiian ฮาวายมีอะไรมากกว่าสับปะรด และพวกมันก็ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในเกาะเหล่านั้นด้วยซ้ำ ความคิดเห็นท่านต่อมาจากนิวซีแลนด์ ฉันชอบพิซซ่า hawaiian แต่ความคิดเกี่ยวกับสปาเกตตี้ hawaiian นั้นมันไม่ดึงดูดใจฉัน และความคิดเห็นต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ นี่มันเป็นการเหยียดหยามชาวอิตาเลียน ฉันขอผ่าน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ